Hi Hi สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MN Memory และทุกคนอยู่กับเราเองนักเรียนคนดีคนเดิมนั่นเอง ติ้งผมเครื่องหัว เวอร์วังอลังการแบบนี้เราไม่ได้อยู่กับพี่พี่เซเว่นทีนหรือนานิวะจัง ใช่ครับวันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ของ Alien Stage นั่นเองค่ะทุกคน เราแบบว่าหลังจากที่ได้ React Final Round ไปนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปดูราวกันก่อนหน้าตามคำเรียกร้องนั่นเองทุกคน ใครเรียกร้อง ไม่ฉันเอง คือแบบว่าเราอะทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพราะแบบอยากมีคนเมาท์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยทำ React Final มา แต่ว่าไม่คิดว่าจะมีคนสนใจมากขนาดนี้คือตื่นเต้น คือมันอาจจะไม่ใช่จำนวนวิวที่เยอะมากสำหรับทุกคน แต่สำหรับ MN Memory แล้วมันเป็นจำนวนการดูการคอมเมนต์ที่เยอะที่สุดของเราเลยทุกคน ซึ่งเราตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณมาก แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่แวะเข้ามาดูโฉบเข้ามาดูขอบคุณที่สนใจกันมากๆนะคะติงเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็เลยมา re-react กับ recap ตัวเราก่อนหน้าๆที่ยังไม่เคยได้ทำลงไปในช่องนี้ทุกคน ซึ่งก็อาจจะมาแบบทีละ part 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 เรื่อยๆ ไม่ใช่คลิปยาวแน่นอน <laughs> แต่จะมานะ จะพยายามนะ คืออยากถ้าทุกคนย้อนดูทุกคนจะรู้ว่าช่องนี้ลงคลิปแบบเดือนละหนน่ะ ทุกคนเข้าใจปะเราชอบดองคลิปแต่เราก็จะพยายามทำโอเค สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เปิดคลิปนี้มาเป็นคลิปแรกสำหรับ Alien Stage ในช่องของ m m o r y ก็คือโชคดีแล้วนะคะทุกคน เพราะนี่คือการดูแบบเรียงไทม์ไลน์นั่นเองทุกคน ใครที่ยังไม่รู้จัก Alien Stage หรือใครที่รู้จักแล้วก็มาย้อนดูพูดคุยคอมเมนต์แชร์ทฤษฎีกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ เราต้องอธิบายก่อนว่า Alien Stage คืออะไร Alien Stage คืออะไรนะคะทุกคน Alien Stage ก็คือโปรเจกต์เพลงของช่อง Vivinos Nim นั่นเองทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะ contact ของพี่มอสนิมไว้ตรงนี้นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ในที่ YouTube วิวีนอสนิมเพื่อนทำเป็น playlist ไว้ให้ทุกคนได้กดเข้าไปดูได้ง่ายๆแล้วนะคะสำหรับโปรเจกต์ Alien Stage นั่นเอง ก็คือเรื่องราวมันจะเป็นการที่เล่าเรื่องผ่าน เอ็ม วี เพลงแต่ละเพลงนั่นเองทุกคน ซึ่ง based on อยู่ในรายการ Survival ของ Alien Survival ของ Alien คืออะไร คือเอาเอเลี่ยนมาแข่งตีกันหรอ ไม่ใช่ทุกคน คือถ้าทุกคนเคยดูรายการ Survival ของเกาหลีก็จะเป็นประมาณว่าค้นหาคนเดบิวต์จากแบบว่าเด็กๆหลายคนเลยประมาณนี้ Alien Stage เป็น feel นั้นแต่โหดร้ายกว่านั้นนิดหน่อย เอาเด็กน้อยนะคะ ทุกคนแบบว่ามาแข่งร้องเพลงกัน คนชนะรอดคน แพ้โดนเป่า เออ ประมาณนี้ใช่ ซึ่งมันจะเล่าเรื่องใน setting ที่แบบว่าในอนาคตมากๆ ในยุคที่แบบว่าเอเลี่ยนเป็นใหญ่ในจักรวาล เออ แล้วเราก็แบบว่าเด็กๆมนุษย์เป็นแค่แบบเหมือนสัตว์เลี้ยงของพวกเขา แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาแบบแข่งกันในรายการนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อาจจะฟังดูโหดร้ายนิดนึง ไม่นี่แหละเยอะเลย เด็กๆเหล่าตัวเอกของเรา main character ทั้ง สี่ นะคะ ประกอบไปด้วย Shua จีอีวาน แล้วก็ทิวนะคะ ทุกคนก็จะมีเพลงที่แบบว่าในแต่ละ เอ็ม วี อะไรอย่างนี้ ใน final round ที่เราดูไปก็จะเป็นทิว versus ลูก้าอ่ะซึ่งถ้าใครยังไม่ดูคลิปนั้นสาวอย่าเพิ่งกดไปดูดูคลิปนี้ก่อนก็ได้เออจะได้ไม่ spoil แล้วดูดูไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าใครที่อดใจไม่ไหวก็สามารถแบบว่าไปดูตั้งแต่ราวแรกจนถึง final round แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมา react round ที่หนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งราวที่หนึ่งจะเป็นการ battle ของมิจีและซูอา น้องมิจีลูกรักของ Alien Stage ชายอยู่ใหญ่ไปกันเลย สาม สอง หนึ่ง
오 나의 클레 마 티스 심연에서 핀 희
เปิดด้วยซูอา เสียงทรงพลังมาก
망. 오 나의 클레마티스 항 상 곁에 있어줘.
มิจี เป็นช่วงสมัยเด็กที่อยู่ในแบบ Guardian ว้าว
지르게
สองคนนี้ range เสียงค่อนข้างใกล้เคียงกันนะทุกคน อันนี้ก็คือภาพใน stage ใช่ปะ
난
มันเหมือนส่วนผสมที่ลงตัวแล้วอะ
네 눈 안에 은하
มิจี้แบบทรงพลังมาก
별 빛이 펼쳐지네. 끝없이
อื
깊은
ม เฮ้ย น่ารักจัง
네 향으
ไอ้เจ้าเด็กแสบจับปลา
로 널 찾
อืม อันนี้ก็คือข้างนอกสวนปะ แบบท้องฟ้า
아 무안에서
ผ่านเหรอ
잠 들어도
หมายถึงออดิชั่นผ่านปะ
주 떠나지 마.
ซูอายิ้มสดใสมาก
오 나의 클레마티스 심연에서 핀 희망
โอ้โห มันระยิบระยับอะ
나의 클레마티스
โอ้โหเคลือบทอง
항상 곁에 있어줘.
อ๋อ อันนี้เหมือน อ่า คือเป็นตารางแข่ง ราวแรกก็คือเจอกันอะไรประมาณนี้
당신은 신을 믿나요?
เชื่อในพระเจ้าหรือเปล่า
옛날의 인류는
การละครั้งหนึ่งทำแล้ว
신을 믿 고 종교를 가졌대. 사람의 힘으로 해결할 수 없는 것
แปลไม่ทัน แปลไม่ทัน
신의 뜻이라 믿고 온 우주가
อื
지구를 향해 돌았 다는 말도 믿고 감히 닿을 수 없는 하늘과 이어지는 곳은 신이 사 는 곳이었던 거야.
ม อุ๊ย เขากำลังท้าความเพราะมันคือคลิปแรกของจักรวาลนี้เนาะ
인 류가 우주를 나온 순간부터 우리 모두 신을 잊어버 렸어.
อ๋อหลงลืมพระเจ้าไปแล้ว
헌데 신을 믿는다는 것이
อ๋อมันเหมือนการออดิชั่นปะคือเด็กต้องออดิชั่นก่อนที่จะแบบ
인간 적인 거라 면 내 가 인간으로서 할 수 있는 것이 믿는 것이라면 나 의 신,
เข้าไปแข่งได้อะไรเงี้ย ถึงรอบที่มี stage อุ๊ยอุ๊ย
나의 우 주.
เยซูอาชีน่ารักมาก โอ้ อ๋อ อ๋อ
오 나의 클레마티스 지 면 에 서지
เขาเล่าเรื่องได้แยบยลอะ สกอร์ขึ้นแบบนิ่งๆเชือดนิ่มๆเลย
오 나의 클레마티스 제발 곁에 있어줘.
อืม อุ๊ย
나의
ช็อตที่แบบ มันก็เหมือนปอกคออะเนาะก็ปอกคออะ <laughs> เฮ้ย จบแล้วใช่ปะ อ่า มันก็ <laughs> จบด้วยแผนผัง วันเนี้ยแค่คู่แรกเท่านั้น เป็นราวแรกที่แบบปกติเราไม่ค่อยได้ย้อนกลับมาดูอันนี้บ่อยมาก ส่วนใหญ่เราจะดูของทิวบ่อย เพราะว่าเราชอบเพลงอโน พูดถึงเพลงก่อน เพลงเป็นเพลงบัลลาดแล้วก็ช้าเชือดนิ่มๆ ฟังแล้วหูเคลือบทองอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ส่วนตัวเราคิดว่าเพลงนี้น่าจะร้องยากพอสมควร แต่ว่า MIZI กับ SHUA ถ่ายทอดมันออกมาได้ค่อนข้างที่ดีมาก แบบ ไม่ได้แค่ร้องเพลงแต่กำลังเล่าเรื่องอยู่ เป็น feel นั้นเลย ซึ่งแบบ พอสองคนนี้ร้องแล้วมันดูแบบร้องง่ายมากอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันน่าจะยากมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยในการร้องเพลงเนี้ย เพราะมันใช้พลังเสียงค่อนข้างเยอะเหมือนกันใดๆคือตัว เอ็ม วี เล่าเรื่องได้แบบเชือดนิ่มมากๆ เราดูเพลินมากเลยอะเราไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะจบอะไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะจบเพลง ไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะจบ เอ็ม วี คือมันเล่าเรื่องได้ smooth มากจริงๆ โอเค เรามาพูดถึงตัว เอ็ม วี กัน เถอะ ด้วยความที่ เอ็ม วี เป็น เอ็ม วี แรกของ Alien Stage ก็คือเป็นตัวเปิดจักรวาลของ Alien Stage ก็คือมีอะไรให้เล่าค่อนข้างเยอะมาก แต่ทำออกมาได้เรียบง่ายและเข้าใจง่าย มีการเท้าความพูดถึงนิดหน่อย แล้วก็ บรรยายด้วยภาพและเพลงทำให้เราเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของตัวละครทุกคน คือมันเชือดนิ่มมาก ดูเพลินมากจริงๆ ฉันพูดคำว่าเชือดนิ่มกับดูเพลินไปกี่รอบแล้ว เหมือนเขาจะเล่า ว่าแบบว่าก่อนที่จะมาขึ้น stage มันก็ต้องผ่านการออดิชั่นนะ พอ you ออดิชั่นเสร็จแล้ว you ก็เข้าไปในเหมือนโรงเรียนฝึกร้องเพลงอะไรสักอย่าง แล้ว you ก็แบบว่าถึงได้มาขึ้น stage นี้อะไรประมาณนี้แข่งกัน แล้วทีนี้พอจังหวะที่เพลงจบใช่ปะเขาก็แบบว่าได้เล่าถึงเรื่องแบบ setting ของโลกนี้มันเป็นยังไง เอเลี่ยนต่อยตีกับมนุษย์สุดท้ายแล้วเราอยู่ในยุคตรงไหนกันแล้ว อยู่ในยุคที่มีแบบ Alien Stage อยู่ในยุคที่แบบว่ามนุษย์เป็นจุดไหนในแบบจักรวาลนี้ตอนนี้อะไรเงี้ย หลังจากที่เขาเล่าเรื่องแบบว่า scope โดยรวมอันสั้น เขาก็ตัดชับมาในภาพสกอร์คะแนน ซึ่ง MIZI กับ SHUA เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคู่แท้แบบกิ่งทองใบหยกสุดๆ ทุกคนเห็นจังหวะที่สกอร์มันเท่ากันปะ แล้วสักพักหนึ่งก็มีแต้มของ MIZI เพิ่มมาหนึ่งแต้ม มือจุดเนี้ยมันค่อนข้างแบบว่าตีความได้หลายแบบ จริงๆแล้วอ่ะ ทั้งสองคนอาจจะได้คะแนนโหวตที่เท่ากันก็ได้ อุ๊ย ต้องปูปูพื้นก่อนว่า คะแนนเนี่ยมาจากผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็โหวตกันใน stage นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็เพื่อที่จะหาคนชนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทั้งคู่อาจจะโดนโหวตเท่ากัน แต่ด้วยความเป็น survival ที่มันยังไงมันต้องมีคนชนะเพื่อที่จะได้ไปต่อ มันเสมอกันไม่ได้นึกภาพออกปะหรือว่ามีคนจงใจแบบว่าล็อกแบบกดเพิ่มคะแนนทั้งๆที่ทุกคนโหวตเท่ากันอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่คิดได้ เพราะว่าแต่มันมันหยุดนานอะทุกคนเข้าใจปะมันหยุดนานจนน่าคิดตามอะไรเงี้ย แล้วพอช็อตที่ MIZI ชนะใช่ปะแล้วเขาก็เห็น SHUA แบบลงไปนอนกองกับพื้นแล้วตอนนั้นอะแล้ว staff เข้ามาแล้วก็ใส่ปลอกคอให้อ่ะ มันคือแบบ remind สุดๆว่าแบบ เออ you เป็นสัตว์เลี้ยงนะ อะไรอ่ะนึกออกปะเป็นความเลือดเย็นใน เอ็ม วี นี้แบบสุดๆเลยทุกคน ฉันไม่รู้จะพูดยังไง คือมันเลือดเย็นมากๆและอีกอย่างที่น่าสนใจคือ MIZI ดูจะช็อกมากๆกับการที่แบบว่าพอร้องเพลงเสร็จแล้ว คือเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ว่ามันคือการแข่งขันเพื่อที่จะเอาคนชนะแค่คนเดียวเว้ย เด็กๆอาจจะไม่รู้มาก่อนว่ามันคือการแข่งขันที่เดิมพันด้วยชีวิตอะทุกคนเข้าใจปะเพราะว่าช็อตที่ SHUA แบบโดนแบบเป่าไปอะเขาดูช็อกมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าสองคนนี้สนิทกันแล้วหนึ่งแมทดูจากภาพ flashback นู่นนั่นนี่ใช่ไหม กับสองคือเขาไม่รู้เลยว่าคนที่แพ้อะจะโดนอะไร มันก็มีความเป็นไปได้แบบนั้น เพราะว่าถ้าใน setting ที่เด็กๆเป็นสัตว์เลี้ยงของเอเลี่ยนถูกปะคือสัตว์เลี้ยงก็จะไม่รู้โลกภายนอกใช่ไหม เขาก็ไม่รู้ว่าการที่แบบเราโดนส่งมาให้แบบแข่งขันอย่างเงี้ย แพ้ก็คือไม่ได้ไปต่อนะอะไรเงี้ย ซึ่งมันน่าเศร้ามากเลย ครับผมและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปในการรี react บวก recap วิเคราะห์นิดหน่อยของ Alien Stage ในราวที่หนึ่งนั่นเองทุกคนจริงขอบคุณที่ดูกันมาจนมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกคนคิดเห็นยังไงกับ MIZI SHUA ส่วนตัวเราคิดว่าเขาชอบกันแน่นอน มันไม่ใช่แบบ การมองสายตา ด้วยความเป็นเพื่อนแน่นอน คือมักกัน ชัวร์ป้าบ ไปแล้ว บ๊ายบายเฮ้ Vivinos นิมเขาก็ทำแบบว่าเป็นโปรเจกต์เพลงแบบว่า น่าจะ หลายอันแล้วที่ไม่ใช่ Alien Stage แต่ว่าเป็นเหมือนไม่ใช่ซีรีส์แต่ Alien Stage มันเหมือนเป็นเซตซีรีส์เพราะว่ามันมีตอนออกมาค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยใช้คำว่าตอนได้ไหมมีเพลงที่เป็น เอ็ม วี เกี่ยวเนื่องกันออกมาค่อนข้างเยอะมากนะคะทุกคน และใดคือคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาหรือแบบว่าตื่นเต้นเท่ากับบิงกอนที่อยู่ใน Final Round เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นคลิปที่เราเคยดูมาแล้วหนึ่งรอบนะคะทุกคน แต่ว่าอยากจะมาแบบรีอีกรอบอะไรอย่างนี้ใช่ แล้วก็สองเลยก็คือมันเป็นเพลงช้า ซึ่งเราไม่ค่อยถนัดเพลงช้าแบบประหลาดจ๋าขนาดนี้เท่าไหร่ พอเทียบกับเพลงที่เลือกใช้อ่ะ ความตื่นตัวความตื่นเต้นแบบอะดรีนาลีนมันพุ่งอ่ะมันต่างกัน ทุกคนต้องอย่าลืมว่า Final Round ก็คือเราอะรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว แล้วเราก็มาดูเหมือน ไม่เชิงบทสรุปมันไม่ใช่บทสรุปหรอก เรามาเชียร์เรามาเชียร์ไอทิวนี่แบบไฟลุกโชน <laughs> ทุกคนเข้าใจปะแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนคลิปเปิดจักรวาลใช่ทำให้ทุกคนรู้จักว่าเออเนี่ยมันคือ Alien Stage นะ มันคือประมาณนี้ มันคือการแข่งกัน มันคือมีเด็กสองคนเล่าเรื่อง แล้วก็คนแพ้ไม่ได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องของสุอาจบที่ stage ที่หนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีคลิปที่แบบเล่าเรื่องมิจิซูอาอีกคลิปหนึ่งเล็กๆ ที่แบบเล่าต่อมาอยู่ในแบบ part ถัดไป แต่ว่าเราจะแบบไม่ลัดดูก่อน เพราะว่ามันเป็นไทม์ไลน์ที่อยู่หลัง Rule of My Heart นั่นเองทุกคน เดี๋ยวเราไปดู Rule of My Heart ก่อน แล้วก็ค่อยจะมาดูคลิปนั้น โอเคปะ โอเคนะ โอเคนะ <laughs> นั่นแหละค่ะผม ก็แบบว่าขอบคุณทุกคนที่สนใจมากๆนะทุกคน ใช่ เราแบบว่าใจฟูมากๆเลยที่มีคนแวะมาพูดคุยด้วยกันเยอะขนาดนี้นะคะ มันมันใจฟู มันจริงๆแล้วมันคืออยากมีคนเมาด้วยไง อืม คือมันเป็น อยากให้มัน mass ซึ่งซึ่งมันก็ mass ในระดับหนึ่งแหละ แต่แบบเข้าใจปะอยากให้มันแบบหันไป อุ้ยเธอดู Alien Stage หรอ ใช่ ฉันดู Alien Stage ทุกทุกคนนึกภาพออกปะ <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละคือเรามองว่าซูอามีความคล้ายอีวานมาก ๆ เลย เหมือนแฝดกันเลยอะแบบว่าเหมือนอีวานเวอร์ชันผู้หญิงนั่นเหมือนซูอาเวอร์ชันผู้ชายอะไรประมาณเนี้ยทุกคน เรารู้สึกว่าสองคนเนี้ยคล้ายกันมาก แล้วก็มีความแบบว่าจริง ๆ แล้วมิจิอะไม่รู้แต่เราคิดว่าซูอาลึกๆแล้วรู้นะ ว่าแบบคนที่แพ้ไม่ได้ไปต่อ เขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย คือเขาแบบรู้อะเออว่าแบบระบบมันเป็นประมาณนี้แหละ นี่คิดว่าประมาณนี้ แต่นี่คิดว่าซูอาแบบเขามีความสุขุมมากกว่ามิจี มิจีเป็น feel แบบว่าคนสดใสขาอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยเป็นเคมีที่ค่อนข้างลงตัวมากๆ เขารักกันค่ะ ฟังปากดิฉันนะคะ เขารักกัน